ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ จะมาทำของหวาน อาหารว่าง ด้วยฟักทอง มาทำขนมฟักทองกันทุกคน แม่บ้านหยุดหลายวันเลย งาน ตั้งแต่โควิดมานี่งานแบบว่า ออเดอร์ไม่มีมาแบบ มาแบบขาดขาดหายหายเดี๋ยวทำ เดี๋ยวหยุดนะ ทำทำหยุดหยุดงาน ช่วงนี้ก็เลยว่างมาทำ ของหวาน ไปไปทำด้วยกันทุกคน เดี๋ยวมาชิม ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง มาทำกันค่ะ จ้าแล้วก็เราเอามาหั่นบางๆ จะได้สุกง่ายนะเอาเวลาไปนึ่ง จ้า นี่ก็ ฟักทองเอามันนึ่ง ประมาณยี่สิบนาทีนะทุกคน เอาให้มันสุก ถ้าไม่แน่ใจก็ บี้บี้เอานะ ถ้ามันเปื่อยก็โอเคใช้ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคน ค่ะทุกคนระหว่างรอฟักทองสุกเราก็จะมาทำส่วนของแป้งนะ นี่เป็นแป้งข้าวเจ้าใช้ประมาณ สองถ้วยนะทุกคน แม่บ้านใส่ไปแล้ว สองถ้วย และนี่ก็จะเป็นแป้งมันใช้ประมาณถ้วยหนึ่งนะ ประมาณถ้วยหนึ่ง แล้วเราก็จะมา คน ส่วนผสมให้มันเข้ากัน ค่ะช่วงนี้เราก็จะมาทำส่วนผสม น้ำนี่คือมะพร้าว กะทินะทุกคน เราแม่บ้านใช้ ซื้อแบบสำเร็จรูปมานะ ใส่ลงไปหนึ่งกระป๋อง ประมาณห้าร้อยซีซี แล้วก็น้ำตาลปี๊บ ใครชอบหวานก็เติมหวาน ลงไป แล้วก็ใส่ เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา เดี๋ยวความหวาน ค่อยมาเพิ่ม หรือว่าลดแล้วเพิ่มแล้วแต่ความชอบ ค่ะตอนนี้ก็ฟักทองก็โอเคแล้ว สุกแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเอาฟักทองมาบดนะทุกคน ค่ะตอนนี้ เราก็จะเอาฟักทองมาบด บด ให้มันพอเป็นแบบ เม็ดเม็ดเหลืออยู่บ้างนะทุกคนเพื่อให้มันได้รสชาติของฟักทองเวลาเรากินเนาะ ไม่ต้องละเอียดมาก เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป อ่าก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เอาน้ำกะทิกับน้ำ น้ำตาลปี๊บเมื่อกี้ ใส่ลงไปเลยนะทุกคน ค่อยๆเติมไปแล้วก็ คนให้มันเข้ากันเนาะ อ่าทุกคนแล้วเราก็จะเอา แป้งมาร่อน เพื่อให้มันไม่ ให้เนื้อแป้งมันเนียนเนาะเวลาเรานึ่ง ร่อนจนหมด แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า จะเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะทุกคน ก็คนได้ประมาณนี้แล้วก็เตรียมเอาไปนึ่งเนาะ เตรียมถาด ถาดนี่ทาน้ำมันนิดหน่อยนะทุกคนเพื่อไม่ให้มันติดเนาะ แล้วก็จะไปเตรียม นึ่งกัน เทลงไป นี่เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเนาะ นี่จ้าน้ำเดือดแล้วเราก็เอาไปนึ่งเลย เกือบไม่ดีนะเนี่ย อืม เอียง โอเค เมื่อกี้ เกือบไม่ดีนะทุกคน วางไม่ถนัด โอเคเดี๋ยวเรามาดู ตอนสุกนะคะ ค่ะนี่น้ำกะทิที่เราทำเมื่อกี้นะแบ่งเอาไว้ทำหน้าขนมฟักทองอันนี้ก็ แป้งข้าวเจ้าประมาณสอง ประมาณสองช้อนโต๊ะนะทุกคน คน เดี๋ยวรอให้ฟักทองสุกแล้วเราก็ไป ราดหน้าแล้วก็ไปต้มอีกทีเออเออไม่ใช่ต้มนึ่งเนาะ แม่บ้านก็พูดผิดๆถูกๆนะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้ผ่านไปยี่สิบนาทีเรามาดูหน้าตาขนมว่าเป็นยังไงบ้าง แทนแทนแทน ว้าว สีสันโอเคมากแต่ว่ารสชาติค่อยว่ากันอีกทีนะทุกคน ตอนนี้แม่บ้านก็จะใส่ ราดหน้ากะทิลงไป ว้าว แล้วก็นึ่งต่อไป อีกสิบนาทีดูว่า ใช้ได้หรือยังเนาะ แม่บ้านก็ทำครั้งแรกนะทุกคนเดี๋ยวมา ดูหน้าตากันอีกทีเนาะ ค่ะทุกคนเรามาดูหน้าตา ผ่านไป อีกสิบนาที ว่ามันเป็นยังไง โอ้นาว โอเคไหมเพื่อนๆสีสัน เดี๋ยวมาดูรอให้มันเย็นนะทุกคนตอนนี้ปิดแก๊สก่อน แล้วมาดูตอนเย็นให้มันเย็นแล้วเรามาตัดกันเนาะ แล้วไปชิมกัน ค่ะทุกคนตอนนี้ขนมเสร็จแล้ว มีคนกินไปแล้ว เดี๋ยวแม่บ้านจะชิมดูว่า รสชาติเป็นยังไงนะ นี่หน้าตาขนม มาชิมดู อืม เหนียวนุ่ม หวาน กำลังดี ละมุนลิ้น ทานด้วยกันทุกคน อย่าลืมติดตามช่องแม่บ้านด้วยนะทุกคน Mai in Taipei คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวไปกินแป๊บ กินเผื่อทุกคนนะ อ่าอย่าลืมกดติดตามแม่บ้านด้วยนะ บ๊ายบาย